กระติกเผยไม่ได้ทะเลาะกับผู้จัดการพิ้งกี้ ยันเป็นเพียงแค่การชี้หัว กลายเป็นคลิปไวรัลไปทั่วทั้งโลกโซเชียลสำหรับการพูดคุยอย่างออกรสออกชาติของกระติกอดีตผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนิดา และพี่เต้ผู้จัดการของพิ้งกี้สาวิกา ที่ถึงแม้จะไม่มีใครได้ยินว่าทั้งสองพูดอะไรกัน แต่ด้วยท่าทางที่มีการเอานิ้วชี้ไปที่บริเวณศีรษะของกระติก จากนั้นหนุ่มกรรชัยที่มาร่วมพิธีวันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับกระติกด้วยเช่นกัน ซึ่งหลังจากที่งานพิธีไว้อาลัยในคืนสุดท้ายจบลง กระติกก็ได้มีการเดินออกมาจากงาน แล้วได้พบกับผู้สื่อข่าวที่รออยู่บริเวณหน้างาน พร้อมกับรุมถามถึงบทสนทนาระหว่างเจ้าตัวกับผู้จัดการของพิ้งกี้ว่ามีการทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า โดยกระติกได้ระบุว่าใจเย็นๆนะ ไม่ได้ทะเลาะกัน เป็นการคุยกันปกติ มีพยานแวดล้อมเต็มเลย แล้วนักข่าวได้มีการถามถึงท่าทางของผู้จัดการพิ้งกี้ว่าที่มีการชี้นิ้วนั้น เจ้าตัวบอกว่ากระติกได้บอกพี่เต้แล้วว่าอย่าชี้หัวหนูเดี๋ยวเป็นข่าว แต่แล้วก็เป็นข่าวเลย